สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูกัณฐิกา วัชรกาฬนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องภาษาท่าค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าภาษาท่าคืออะไร อันดับแรกก่อนที่เราจะไปปฏิบัติภาษาท่า เราต้องไปรู้เกี่ยวกับความหมายของภาษาท่ากันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ภาษาท่าหมายถึง การเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆของร่างกาย เลียนแบบท่าทางต่างๆ เป็นการสื่อสารด้วยภาษากายแทนคำพูด ให้เป็นท่าทางของนาฏศิลป์ เพื่อให้ผู้ชมเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงกำลังสื่อถึง ภาษาท่ามีหลายประเภท ได้แก่ ภาษาท่าเลียนแบบกิริยาของมนุษย์ เช่น นั่ง เดิน ภาษาท่าแทนคำพูด เช่น ไป มา ตัวเรา ภาษาท่าเลียนแบบสัตว์ เช่น นก กระต่าย ม้า และยังมีภาษาท่าอีกหนึ่งประเภทค่ะ ที่วันนี้นักเรียนต้องเรียนรู้คือ ภาษาท่าสื่ออารมณ์ค่ะ
ซึ่งภาษาท่าที่คุณครูจะให้เด็กๆชั้นป.3 ได้เรียนรู้ในวันนี้มีทั้งหมด 4 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 ท่าดีใจ ท่าอาย ท่ารัก ท่าโศกเศร้าค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการปฏิบัติภาษาท่าทั้ง 4 ท่าพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะให้นักเรียนปฏิบัติท่าเตรียมตัวโดยการเท้าสะเอวค่ะ จากนั้นยกมือขวามาด้านหน้าเป็นตั้งวงระดับปากค่ะ ให้นักเรียนค่อยๆกดปลายนิ้วลงด้านล่างกลายเป็นจีบคว่ำค่ะ จากนั้นให้เลื่อนมือเข้ามาหาที่มุมปากขวาค่ะ จะสังเกตว่าเราจะค่อยๆเอียงไปทางขวาพร้อมๆกับมือจีบเลยนะคะ ให้นิ้วชี้อยู่ที่มุมปากขวามือนะคะ มาลองปฏิบัติท่าดีใจแบบช้าๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าเมื่อเราปฏิบัติท่าดีใจ หน้าตาของเราก็ต้องยิ้มแย้มไปด้วยนะคะ ท่าต่อไปเป็นการปฏิบัติท่าอาย ให้นักเรียนเตรียมพร้อมโดยการเท้าสะเอวนะคะ จากนั้นยื่นมือขวามาด้านหน้าในลักษณะที่ปลายนิ้วชี้ลงด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆเอาฝ่ามือมาประกบที่แก้ม แล้วเอียงขวาค่ะ ให้ก้มหน้า เหมือนเราเขินอายเล็กน้อยด้วยนะคะ มาลองปฏิบัติท่าเขินอายอีกหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปคือท่ารักค่ะ ให้นักเรียนนำมือทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กันที่ระดับอก โดยลักษณะมืออยู่ในท่าตั้งวงค่ะ จากนั้นให้ค่อยๆพลิกฝ่ามือมาแนบที่อก ส่วนของปลายนิ้วให้เด้งตึงนะคะ มาลองปฏิบัติท่ารักอีกหนึ่งครั้งค่ะ ท่าต่อไปคือท่าโศกเศร้าค่ะ ให้นักเรียนนำมือทั้งสองข้างนะคะ มาไขว้กันที่ระดับหน้าขา โดยให้ฝ่ามือแนบลงไปที่หน้าขา ส่วนปลายนิ้วมือให้เด้งตึงนะคะ ศีรษะค่อยๆเอียงไปทางขวาพร้อมกับก้มหน้าเล็กน้อย ให้แสดงสีหน้าถึงอาการโศกเศร้าค่ะ มาลองปฏิบัติท่าโศกเศร้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้ภาษาท่าสื่ออารมณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองปฏิบัติแล้วฝึกฝนให้เกิดความชำนาญดูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อน ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ